Mahashivaratri 2025 วันที่เวลาพิธีกรรมเวลาพระเฮอกฎการถือศีลอด และทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ ในปี 2025 วันมหาศิวราตรี จะตรงกับวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ และผู้ศรัทธาต่างเตรียมพร้อมที่จะเฉลิมฉลองวันมหาศิวราตรี และเมื่อพลังบวกและพลังแห่งวันมหาศิวราตรีใกล้เข้ามาที่นี่เราจะกล่าวถึงวันสำคัญเวลาประหาพิธีกรรม และทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ Mahashivaratri 2025 วันที่เวลาพิธีกรรมเวลาพระเฮอกฎการถือศีลอด และทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ In 2025 Mahashivaratri will be observed on Wednesday, February 26, and devotees are gearing up to celebrate the great night of Lord Shiva. And as the positivity and energies of Mahashivaratri come close, here we mention important dates, prayer timings, rituals, and all you need to know. แบ่งปัน ติดตามเรา มหาศิวราตรีคืนอันยิ่งใหญ่ของพระอิศวร ซึ่งเต็มไปด้วยการตีความเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของพระอิศวรในวันนั้น เป็นเทศกาลและเหตุการณ์ที่ชาวฮินดู และผู้ศรัทธาในพระอิศวรตั้งตารอทุกปี เป็นคืนที่มีพลัง และพลังมากที่สุดคืนหนึ่ง และการแสดงออกในนามของพระอิศวรก็ทำให้เกิดสิ่งมหัศจรรย์ในวันนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาความรักพลังงานบริสุทธิ์ และแน่นอนว่ามีการสวดว่า โอมนะมาศิวะ ผู้คนสวดมนต์ และทำสมาธิตลอดทั้งวันทั้งคืนนั่งสมาธิภาวนาอย่างลึกซึ้ง และอุทิศตนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระศิวะ3วันและเวลามหาศิวราตรี 2568 ในปี 2025 จะมีการสักการะมหาศิวราตรีในวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ ไรค์แพนแชงกล่าวว่า มหาศิวราตรีในวันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2025 เวลา Nishita Call Puja 0:09 นถึง 0:59 นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ระยะเวลา 00 ชั่วโมง 50 นาที วันที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลาศิวราตรีปาราณา 6:48 นถึง 8:54 น เวลาราตรี First Prayer Puja 18:19 นถึง 21:26 นของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ เวลาราตรี Second Prayer Puja 21:26 นของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ถึง 0:34 นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลาราตรี Third Prayer Puja 0:34 นถึง 3:41 น27 กุมภาพันธ์ เวลาราตรี Fourth Prayer Puja 3:41 นถึง 6:48 น27 กพ สเตอร์เดชีไทดี้บิกินส์ 8:54 นวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 สเตอร์เดชีไทดี้สิ้นสุด 8:54 นวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ความสำคัญและความสำคัญของมหาศิวราตรี พระศิวะ 4 วันมหาศิวราตรีเป็นวันสำคัญวันหนึ่งสำหรับผู้ศรัทธาในพระอิศวรทั่วโลกสำหรับบางคนวันมหาศิวราตรี เป็นวันที่พระอิศวร และพระปารวตีได้พบกันในที่สุดหลังจากรอคอยบำเพ็ญยตบะ และปฏิบัติธรรมมาหลายศตวรรษสำหรับบางคนนี่คือคืนที่พระอิศวรแสดงตันดาว ซึ่งเป็นการเต้นรำแห่งการสร้างสรรค์การอนุรักษ์ และการทำลายล้างจักรวาล และสำหรับบางคนนี่คือวันที่พระอิศวรเสด็จลงมาอย่างโลก โดยเฉพาะที่เมืองกาชีของพระองค์ และทรงเผยแพร่ความสุขไม่เพียงแค่ในหมู่เทพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงมนุษย์และศาสนิกชนด้วย บางคนยังเชื่อว่าการปฏิบัติวันมหาศิวราตรี ด้วยความศรัทธาสามารถขจัดบาปในอดีต และนำไปสู่โมกษะได้กล่าวกันว่าการตื่นนอนในคืนนี้ จะทำให้จิตวิญญาณเติบโตการถือศีลอดในวันนี้ จะช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายและจิตใจ และเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่บริสุทธิ์อย่างล้ำลึก พิธีกรรมมหาศิวราตรี และพิธีบูชาวิธี ในวันมหาศิวราตรีผู้ศรัทธาจะปฏิบัติตามพิธีกรรมอันเคร่งครัด เพื่อขอพรและสมควรได้รับพรจากพระอิศวรแม้ว่า พิธีกรรมส่วนใหญ่เหล่านี้ สามารถทำได้ที่บ้านแต่บางคนก็ชอบทำในวัดที่มีชื่อเสียงของพระอิศวรหรือวัดใกล้บ้าน ผู้ศรัทธาจะตื่นแต่เช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และอาบน้ำด้วยกังจานและน้ำ จากนั้นจึงสวมเสื้อผ้าที่สะอาดก่อนจะไปทำความสะอาดวัดที่บ้านผู้คนจะสวมเสื้อผ้าสีขาว หรือสีเหลืองหญ้าฝรั่นในวันนี้ โดยเฉพาะเมื่อทำพิธีปูชา หลายคนยังไปที่วัดพระอิศวร และถวายน้ำนม และใบบินวาแก่พระอิศวร และยังเข้าร่วมพิธีกรรมรุทรพิเศษซึ่งบูชาพระอิศวรด้วยปัญจกรรมฤทธิ์ซึ่งเป็นส่วนผสมของนมโยเกิร์ตเนยใสน้ำผึ้งและน้ำตาล นอกจากนี้ยังมีการสวดภาวนาเป็นกลุ่ม โดยผู้คนจะนั่งร่วมกันและสวดว่าโอมนะมาศิวะ หรือสวดในพื้นที่ส่วนตัวนอกจากนี้ ยังมีการสวดมนต์เป็นกลุ่มของมนต์มหาฤทธิ์ยุนเจ หรือมนต์อื่นๆที่อุทิศให้กับพระอิศวรด้วย